สึกไม่รู้สึกเลยว่าเสร็จแล้วค่ะ ความเจ็บปวดหมอจะเปรียบเทียบให้ฟังก็คือน้อยกว่าการถอนฟันกรามใหญ่ข้างในของเราอีกนะคะ ปลูกรากฟันเทียมไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ คือนอกจากไม่น่ากลัวแล้วยังไม่เจ็บเลยค่ะ ขั้นตอนก็คือเริ่มต้นด้วยการฉีดยาชาเฉพาะที่ค่ะ จะทำจุดไหนก็ฉีดเฉพาะจุดจุดนั้นค่ะ แล้วก็หายชาเร็วค่ะ ข้อสองก็คือทำในใช้เวลาทำสั้นมากๆค่ะ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก็เสร็จแล้วนะคะ ในหนึ่งรากฟันเทียม ถ้าบริเวณนั้นกระดูกไม่แข็งจนเกินไป แล้วก็ไม่คนไข้ร่วมมือในการอ้าปากนะคะ เพราะว่าบางซี่นี้เข้ายากค่ะ เครื่องมือทำรากฟันเทียมก็จะยาวนิดนึงค่ะ แต่เรื่องเจ็บตัดออกไปได้เลยค่ะ ข้อสาม บางครั้งนะคะ คนไข้รู้สึกไม่รู้สึกเลยว่าเสร็จแล้วค่ะ ความเจ็บปวดหมอจะเปรียบเทียบให้ฟังก็คือน้อยกว่าการถอนฟันกรามใหญ่ข้างในของเราอีกนะคะ แต่ถ้าบางคนก็ไม่เคยถูกถอนฟันก็จะกลัวไปอีกนะคะ ก็มาฟังคลิปนี้ก็แล้วกันเนาะ ข้อสี่ เสร็จแล้วก็กลับได้บ้านได้เลยค่ะ ในวิสิตนั้นๆเลย ในการมาพบคุณหมอก็สามารถที่จะกลับได้เลย ฟื้นตัวเร็ว แผลหายเร็วค่ะ หายเจ็บหายปวดก็ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็มีความหายเจ็บหายปวด แล้วก็รับประทานอาหารได้เกือบจะปกตินะคะ ถ้าคนที่ทำซี่สองซี่ค่ะ กรณีทำทั้งปากนี้ก็จะมีข้อในการดูแลต่างหากค่ะ คนเรานะคะ การมีรากฟันเทียมนี้ เวลาการรักษานั้นสั้นกว่าการรักษารากฟันที่ต้องมารักษารากแต่ละรากแต่ละรากที่เสร็จ พอเสร็จแล้วก็ดูอาการแล้วก็ใส่เดือยแล้วก็ทำครอบฟัน ทำครอบฟันก็กรอแล้วก็ส่งแลบได้ครอบมาก็ใส่เข้าไปอีก คือขั้นตอนแต่ละครั้งที่เจอคุณหมอนั้นเกือบหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะคะ ในการรักษารากฟันนี้กว่าจะได้ครอบฟันขึ้นมาก็ประมาณสี่ครั้งนะคะ รากฟันเทียมก็จะพบคุณหมอที่หนักๆก็คือตอนกรอหรือการปลูกรากฟันเทียมในวันแรกที่จะนานหน่อย วันที่สองก็คือตรวจแผล แล้วก็เจ็ดวันถัดมาก็ตรวจแผลอีกค่ะ พอนั้นเราก็รอรากติดประมาณสองเดือนครึ่งหรือสามเดือนก็แล้วแต่รากเทียมและแล้วแล้วแต่สุขภาพของคนไข้ว่า กระดูกนั้นไปเชื่อมติดกับรากฟันเทียมนั้นใช้เวลาเท่าไหร่โดยประมาณก็ราวๆสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนเราก็จะนัดมาใส่ครอบฟันบนรากฟันเทียมที่ปลูกไว้ค่ะ การทำนั้นไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ไม่ได้น่ากลัวเลยค่ะ เครื่องมือรากฟันเทียมก็เป็นเครื่องมือเฉพาะที่นะคะ เฉพาะทางค่ะ ที่เราไม่ได้ใช้เครื่องกรอจากเตียงทำฟันค่ะ ซึ่งแรงลมแล้วก็เสียงมันจะก็จะดังกว่าเครื่องกรอรากเทียมโดยเฉพาะค่ะ โดยสรุปนะคะ การทำรากฟันเทียมไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ